สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนครับการ Input ข้อมูลเข้านะครับ โดยใช้โปรแกรม Dreamweaver ครับ ตอนแรกเราก็กดเข้ามาหน้านี้นะครับ แล้วก็มาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็มาที่ New ครับ แล้วเราก็เลือก php template นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้ามาแล้วก็มาที่ Create ครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ครับ พอเป็นแบบนี้ก็ Enter ลงมานะครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้นะครับ submit button นะครับ พอกดลงมาก็ให้มาเลือกที่ form method นะครับ ให้เปลี่ยนจาก default นะครับ เป็น post นะครับ ครับ พอเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็มาที่ถ้าใครมานี่ก็เข้ามาที่ insert ก่อนนะครับ แล้วก็กด form แล้วก็มากดที่ text มันก็ให้พิมพ์ว่าระบุตัวเลขครับ พอมาถึงตอนนี้ครับ ก็มาที่ตรงนี้ enter ลงมาเพื่อกำหนดค่าตัวแปรนะครับ ก็กำหนดค่าตัวแปรนะครับ ก็ให้string นะครับ num เท่ากับ 0 แล้วก็ semicolon นะครับ แล้วก็ string count นะครับ เท่ากับ 1 นะครับ colon semicolon นะครับ แล้วก็ string num นะครับ เท่ากับ string underscore นะครับ แล้วก็ post นะครับ คลิกนี่ก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็น single quote นะครับใส่ค่าลงไปว่า num นะครับ เมื่อกำหนดค่าตัวแปรเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาหาค่าคำสั่งเลขคู่เลขคี่นะครับ ด้วยตัวแปรกำหนด y นะครับ ครับ แล้วก็ enter ลงมานะครับ แล้วก็ครับ แล้วก็แท็กเปิดแท็กปิด php นะครับ ต่อตรงนี้ php แล้วก็ enter ลงมานะครับ ครับ ก็ใช้คำสั่ง while นะครับ แล้วก็วงเล็บ แล้วก็ string count นะครับ string count แบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็น้อยกว่า หรือเท่ากับ string num นะครับ แล้วก็ปีกกาครับ แล้ว enter ลงมา แล้วก็ if นะครับ แล้วก็วงเล็บนะครับ แล้วก็ string count นะครับ nt แล้วก็หาร 2นะครับ 0 แล้วก็ปีกกานะครับ แล้วก็ echo นะครับ แล้วก็ space bar แล้วก็ double quote แล้วก็ string count count นะครับ แล้ว space bar มา แล้วก็พิมพ์ว่าเป็นเลขคู่นะครับ พิมพ์ว่าเป็นเลขคู่ครับ แล้วก็พิมพ์ semicolon นะครับ โอเค แล้วก็พิมพ์ else นะครับ แล้วก็พิมพ์ echo นะครับ แล้วก็ double quote นะครับ แล้วก็พิมพ์ string count นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่าเป็นเลข แล้วก็พิมพ์ว่าเป็นเลขคี่นะครับ เป็นเลขคี่ แล้วก็ข้ามมาแล้วก็พิมพ์ semicolon นะครับ แล้วก็ enter ลงมานะครับ แล้วก็ enter ลงมานะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า echo นะครับ แล้วก็ double quote นะครับ แล้วก็มากกว่าน้อยกว่านะครับ แล้วก็ br แล้วก็ semicolon นะครับ semicolon โอเค แล้วก็ enter ลงมานะครับ แล้วก็ string count นะครับ เท่ากับ แล้วก็พิมพ์ว่า string count นะครับ บวก บวก 1 นะครับ แล้วก็ semicolon นะครับ ครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายปีกกานะครับ โอเคครับ ครับ เมื่อเราเขียนโค้ดเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการรันโปรแกรมนะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็มากดตรงนี้นะครับ Preview นะครับ แล้วก็กด Google Chrome นะครับ ก็จะปรากฏหน้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็คือรันสำเร็จนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ ถ้าใครทำถูกก็จะขึ้นแบบนี้ครับ ก็สมมติว่าเราอยากระบุตัวเลขที่เราอยากรู้นะครับ สมมติว่าเป็น 15 แล้วก็กดคำนวณนะครับ ก็จะได้แบบนี้ขึ้นมานะครับสำหรับวันนี้ครับ ผมนายกีรติพงษ์เสียงสนอนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ